นอกเหนือจากการส่งออกแล้วนะคะ ที่จังหวัดตากเองยังถือว่าเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทั้งทางธรรมชาติ แล้วก็วิถีชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็วัฒนธรรมที่น่าสนใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ที่อำเภอพบพระค่ะเขามีการจัดการปั่นจักรยาน ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ รวมไปถึงเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยค่ะ นายสวนิตสุริยกุล ณ อยุธยา รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะ ได้เปิดงานปั่นจักรยานประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ และส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีใหม่สไตล์ SEZ ณ ม่อนหมอกตะวัน บ้านป่าหวาย หมู่ที่ 3 ตำบลคีรีราช อำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ ซึ่งมีทางด้านของนายสัญญาเพชรเศรษฐ์ในอำเภอพบพระ หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าอุทยานน้ำตกพาเจริญ นายกเทศบาลพบพระ นายกอบต ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น รวมไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็นักกีฬาค่ะ ปั่นจักรยานกว่า 250 คนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ครับซึ่งอำเภอพบพระนะครับเป็นอำเภอที่ได้รับการประกาศครับว่าเป็นพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจำนวน 3 ตำบลครับก็ประกอบไปด้วยตำบลช่องแคบตำบลพบพระ และก็ตำบลวาเล่นะครับตามประกาศคณะกรรมการนโยบาย เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษที่ 1/2558 นะครับเรื่องกำหนดพื้นที่เขตพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษครับลงวันที่ 19 มกราคม 2558 ครับโดยอำเภอพบพระเป็นอำเภอที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งดินน้ำและอากาศ สามารถปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆ ได้ผลผลิตดีครับ สร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้เป็นอย่างดีครับอำเภอพบพระจึงเล็งเห็นนะครับถึงความสำคัญ การที่จะสร้างการรับรู้ให้เกิดแก่ประชาชนในพื้นที่ ให้รู้ถึงประโยชน์ของการเป็นพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษผ่านกิจกรรมโครงการ ที่เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว คือโครงการปั่นจักรยานส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เขตเศรษฐกิจพิเศษ เพื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้สนับสนุนการขับเคลื่อนเขตเศรษฐกิจพิเศษ ในพื้นที่อำเภอพบพระ และประชาสัมพันธ์ครับแหล่งท่องเที่ยว พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอพบพระ ท่องเที่ยววิถีใหม่สไตล์ SEZ นะครับ SEZ More Fun ส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันอีกด้วยนะครับ